อุ้ย
โอ้ย
ทำไมเสียงมันวังเวงยังวะ
บรรยากาศสุดยอดเลยว่ะ
ใช่
มาแล้ว โอเคพิซิตเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Escape from Backroom นะ ซึ่งมันเป็นกระแสมานานมากแสนนานเลยทั้งใน Roblox ในเกมแบบปกติก็มีใน Garry's Mod ก็มีคือแบบว่าจะให้ออกอะไรกันนักกันหนาไว้เกมเกมเนี่ย แล้วก็มีเด็กหลายคนก็ request กันมาให้เล่นแบบเวอร์ชันใน Steam วันนี้ก็มาเล่นกันแล้วนะ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าน่ากลัวจริงเปล่าไอ้น้องอย่าให้เหมือนอคอแน่น้องเพราะพี่จะตัดเข้า PUBG ทันทีเลย
<laughs>
น่าจะกลายเป็นเกม PUBG เลยเฮ้ยภาพอย่างนี้เลยเหรอ
กูภาพอย่างนี้ฮัลโหล
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
คุณอยู่ข้างหลังใครก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ใครอะ
นี่กูนี่กู
ผมไม่อยู่ผมอยู่ที่คนผมอยู่คนเดียว
โอ้ยแมปอย่างกว้างอ่ะ
โหกว้างไม่พอแม่งมึนด้วยอ่ะโอ้ยมีระบบเอี้ยวตัวดูดิอย่าบอกนะว่ามีปีศาจระหว่างแมปอ่ะ
ผมมีเสียงหายใจด้วยวิ่งเยอะไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ยวิ่งแล้วเหนื่อยอ่ะ แย่แล้ว
แย่ละ <laughs> แย่ละซิซันไม่ชอบเลยวิ่งเหนื่อยไอพี่อย่าวิ่งมั่วดิ
แล้วมึงไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้วิ่งตามกูเดินตามกูมาทำไมต้องมีระบบเอี้ยวตัวดูว่ากูไม่เข้าใจเว้ยไอ้เหี้ยบีไม่คิดจะเดินข้างกูเลยเออ
ไปเก็บเป็นผีวะ
พี่ทางนี้เป็นไงวะโอ้โหโคตรไม่น่าไปเลยเพื่อน
ผมพยายามมองพี่อยู่
พยายามมองพี่หมายถึงว่าพยายามล่าพวกพี่ไอ้น้อง
ทำไมพยายามหาไหนกัน
ถ้าน้องพยายามล่าพวกพี่พี่จะกดออกเกมเลยตัดเข้า PUBG น้อง
<laughs>
โอ้โหเป็นมันโล่งแบบน่ากลัวจังเลย
เออเหมือนแบบว่าจะวิ่งมาหาเต็มหน้าเลยเกมไม่มีคำใบ้เลยเหรอวะแล้วรู้ได้ไงว่าที่วิ่งมานี่ถูกอะรู้ได้ไงจะไม่กลับไปทางเดิมวะ โอ้
เฮ้ยเจอแล้วโอ้เจอกันแล้ว
โอ
ตรงไปเลย้ไหมตรงไปข้างหน้านั่นน่ะ
โอเคเมื่อกี้เรามาทางนู้นแล้ว
ดูรู้สึกรู้สึกกล้ามากเลยตอนนี้
เออรู้สึกแบบว่า
เอาพวกมึงหายไปละ
อ้าว
อ้าวหันหลังให้ทีหาย
อ๋อ
มึงต้องเดินตามคนหน้าเสมอพี่ระวัง
ผม
กูอึดอัดกูอึดอัดจังเลยอ่ะ
เออเกมแม่งอึดอัดจังเลยอ่ะจะเป็นลมแล้วอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย มีคนเคาะ
เพราะอะไร
โอ้ย ตังตัน
เมื่อกี้มีคนเคาะก๊อกก๊อกก๊อกไว้
หรือว่าแถวนี้วะ
มาเร็ว หรือว่ามันมาเร็ว
เห็นปะ
ไม่นะไม่ได้ยินเลยมึงได้ยินคนเดียวอ่ะ
อ๋อ ชิบหายแล้ว ทีละคนเหรอ
ไม่รู้
โอ้โหพระเจ้าช่วยกูขอร้องละได้โปรดเถอะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โดนกิน
อ๋อโดนทีเดียวตายหมดเลยเหรอ
โอ้ยตายคนเดียวตายทุกคนเลย
โอ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ย
โอ้
แล้วก็ต้องหากันใหม่
ย
โอ้โหพระเดชพระคุณเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่เสียงไว้ไม่ได้เห็นตัวมันเลยอ่ะพระเจ้าช่วย
เอาละมึงทีนี้โอ้โหกูเกลียดการเดินมาหากันใหม่มากเลยว่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่ากูไม่เจอตัวนั้นอีกอะ
ได้ยินเสียงเคาะไงคือเริ่มแล้ว
แล้วทำไมเกมถึงไม่สปาวพร้อมกันวะไอ้เหี้ย
เออแล้วจะรู้ได้ยังไงอ่ะคือแบบใครโดนก็คนอื่นก็ตายกันหมดเลยอ่ะ
แย่ละ
ใครอ่ะผมอยู่ข้างหลัง
โอ้โอ้สามคนเลยอ่
โอ้
เจอกันเลย
ะ
เฮ้ยเจอกันพร้อมหน้าอืมไม่
เฮ
คนไว
้
กลัว
เลย
ยพวก
ไม่กลัวแล้วทางนี้
พวกพี่พวกพี่มันเกมผี master น้อง
เฮ้ยที่ใหม่
อุ้ย
โอ้ย
อันตราย
ไปได้ไงทางออกแน่ๆเลยวันน่ะ
เฮ้ยชนะแล้ว
เฮ้ย Escape from Backroom ไหมน้อง
เกมเล็กน้อยเกมเล็กน้อยเล่น
โอ้ย
อืม
<laughs> โอ้
โอ้ย
ชนะ
ย
ชนะแล้วด่านแรก
เกมเกมเด็กน้อยหุ้ย
เออ
อ่ะเราก็ต้อง
โอ้โห
มืดเลยคราวนี้
เชี่ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้เอ้ยเพียบเลย
เงียบไว้
ทำไงอ่ะ
ยืนเฉยอ่ะต้องยืนเฉยนะ
เอ้า กูตาย
ถ้ามันกิน
จบแล้วตายแล้ว
ถ้ามันกินเลย
หรือว่าต้องอยู่ในแสงไฟ
จะเป็น
ต้องอยู่ในแสงอ่ะถ้าเป็นตัวนี้
จะเป็นได้
เนี่ยแสงแสงอยู่ตรงนี้แสงอยู่ตรงนี้แสงอยู่ตรงนี้
นี่ไงแสงแสงนี่แสงนี่ นี่เลี้ยวมา พี่เลี้ยวมา
พี่มาเร็วเร็ว
โอ้ดูมันยิ้ม <laughs> มันยิ้มใส่เราเต็มไปหมดเลย
อืมจะจอ question mark เลย
ไปติดเราก็ต้องไปอ๋อ
เฮ้ยเฮียกูอยู่กันนะ
เฮ้ยดับอีกรอบมั้ยนี่
นี่มันมีมันมีซอกอยู่อุ้ย
มัน
โอเคโอเคเข้าใจละ
<laughs> มันดับมันดับหลอกมันดับหลอก กระพริบมั้ย
ใช่เออ กูแอบก่อนนะ
เฮ้ยไม่จริง
โอ้ยแย่ละ
ปึ๊บกลับ
เฮ้ยกูทันกูทันกูทัน
โอ้ยอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ ยไอ้เหี้ยมันกระโดดใส่หน้าเลยก็เหี้ยเลย เฮ้ยมันจับกูหันหน้าแล้วโดดใส่เลยก็เหี้ยเลย
เปิดดิไป
ไป
ไป
ทางไหนทางไหนทางนี้ใช่ไหม
นี่นี่มีมีมีขวาเลย
ขวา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  เฮ้ย
โอ้ ไอพี่
โอ้ยเชี่ยอย่ารีบนะอย่ารีบนะอย่ารีบพุ่งออกไปนะ
โอเคโอเค
ดูก่อนดิเอ้า
<laughs> มันไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วผมมันถึง
ถึงไหม
ถึงถึงถึง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
คือคือมันหนึ่งต่อหนึ่งได้
เฮ้ยอันนี้แบบนานมากเลยอะ ไอ้น้อง
ไป
วิ่งเจอกันทุกคน
ไอ้เหี้ยไปเก็บมันหนีไปแล้วผม
ไปแล้ว
เชี่ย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 
ไปเก็บมันไปรอหน่อยเด้
<laughs> ไป
เย้ย
เฮ้ยมันไม่รอเลย
<laughs>
ผมเป็นลิซ่าเนอร์เกิดอะไรขึ้นมึงต้องรับผิดชอบนะ
เฮ้ยเราอาจจะตามไปเกตทันนะบุ๋ม กูรู้สึกได้
กูรู้สึกได้เหมือนกัน
แบบ
เฮ้ย
วิ่งตามไปเลยแบบวิ่งตามไปเกตไปเลย
แย่แล้ว
เฮ้ย บุ๋ม ไอ้สัส
มันต้องเปิดประตูเช็คทุกประตูเราไม่ได้เปิดเลย
ชิบหาย
ดิสลาเดิม
ไอ้น้อง
โอ้แย่แล้วเราต้องวิ่งกลับไปฝั่งตรงข้ามด้วย ขึ้นชั้นสองแล้วกันกลับไม่ทันแน่
เฮ้ย
แย่ไอ้ยังไม่แกเราจะตายกันหมดเลยตายกันหมด เราจะตายกันหมดไม่แก
ผมรอดโอ้ผมรอดโอ
โอ้ โอ้ กูรอดกูรอด้กูรอดกูรอด
โอ้รอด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 โอ้โหเหี้ยแม่งวิ่งตามเต็มหลังเลยเหี้ย
โอ้เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เฮ้ยกระพริบไวจังรอบนี้
ไม่รู้กูเร็ว
โอ้โคตรเร็ว
อ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ยยากจังวะไอ้เหี้ย
ดูกูนะกูจะวิ่งแบบวิ่งข้ามฟากไปเลยมึงกูเคยทำมานี่
ไอ้เหี้ยเมย์ ไม่เห็นจะข้ามฟ้าเกียร์ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเป็นชีวิตที่มึงพากูตายแล้วไอ้เหี้ย พี่มึงอยู่กับกูแล้วมึงอยู่ตรงไหนวะ
กูอยู่นี่ใคร
เฮ้ยใครใช้โปรไอ้เหี้ยไม่เก็ตใช้โปร ไอ้เหี้ยไม่เก็ตใช้โปรเฮ้ยอาจจะรอด
ชนะไม่ชนะไม่ได้ต้องโป
รอดจะ รอดจะชนะได้น้อง
เดี๋ยวผมทำให้ชนะเอง
ไอ้เหี้ยกำลังจะปิดรายการโอเคเริ่มกันต่อนะครับทุกคนตอนนี้มันเกิดใช้โปรแล้ว
เทปโปแล้วมาเกม
ไอ้เหี้ยกูเห็นไหมพี่ไม่ต้องวิ่งออกไปแล้วไอ้พี่ไปเก็ตผ่าน
โอ้ยเร็วจังเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยขี้โกงแล้วไอ้เหี้ยนนซนกูไอ้เหี้ย
พี่บุ๋มนี่
สควอตรวดเร็ว
ไอ้เดี๋ยวผมจะพุ่งไปฝั่งตรงข้าม
ไอ้ ไอ้ไฟดับพริบตาเลยอ่ะ
ชนะแล้วไอ้นาง
แค่นี้ก็ชนะแล้วนะ
ไม่เห็นจะแบ็กรูมเลย
แค่นี้ก็ไว้ลูมเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยนางมันไม่สู้แล้วตอนนี้
นั่นแหละไปเลยเข้าไปเลย
โอ้
โอ
เออ้
นี่ไงเท่านี้ก็ชนะแล้ว
โอ้ยสู้
นี่ไงเอ้ยเห็นยังเห็นผมอยู่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเห็นอะไรอะไรอะไร
โอเคปิดแล้วกลับมาโหมดเท่าเดิม
กลับมาเป็นไอ้บล็อกเกิมแล้วตอนนี้ ไปทางไหนดีขวาอะไรซ้ายดีซ้ายไหม
ไปขวา
โอเคขวาขวาร้ายนี่ใครนำหน้า
นี่คือกู
โอเคงั้นมึงไป รอบนี้เป็นตามมึงและมิโดริยะ
กูรู้สึกเหมือนเราต้องเหมือนเราต้องหลบอะไรบางอย่างเลยวะรู้รู้สึกเหมือนกูไหม
แบบหลบหลบในซอกมุมป่ะ
เออมุมอย่างเงี้ย
เดินไปดิ กด ดับเบิลยู ไปเฮียไม่ต้องหันมา ไอ้เฮียพี่หันหน้าไปดิ
อะไรอ่ะพวกมึงก็เห็นไหมเนี่ยเหรอ
มึงหันหน้าไปดิ
เกี่ยวอะไรกับกูวะ
กลัวแล้วกูกลัวแล้วพี่
ก็กูดำแล้วเนี่ยอ่ะกูนำอ่ะ
นำแล้วก็หันหน้าไปดิไม่ได้นำหันหลังไอ้เหี้ยผู้นำต้องหันหน้า
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อยู่ jump scare มานะไอ้เชี่ยคิดไงกับ ความเร็วเสียงพุ่งไปดูให้พวกพี่วะ
ได้
เบิร์เกอร์
hyperdrive
เฮ้ยตรับซ้ำ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
โอ้มี jump scare ทีนึงแต่เร็วมากมองไม่ทัน
โคตรเหี้ยอะไรถอดหูฟังแล้วไอ้น้องพี่มันมืดมากข้างล่างมึงอะ
เฮ้ย
เชี่ย
ไม่ไฟฉายด้วย
ใช่ใช่ใช่พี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 ่ไม่ไม่ไม่แน่ผมอาจจะเข้าไม่ได้ก็ได้นะแต่ผมเป็นต้องคีเข้าฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายไม่มีเลยต้องไปฝั่งนั้นนะต้องไปฝั่งที่เราเดินอยู่ เข้า hyperdrive
พี่เล่นพี่
อะไร
มันบอกให้เราลั่น ไอ้พี่มันเป็นตัวอะไรตามหลังวะ ไอ้ควันไปเก็ตบังอยู่
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเนี่ยห้อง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 มันจะมีห้องนึง
เอ้า ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ทันเหรอ
เออวิ่งไม่ทัน
เย้ย โอเคกูไปละ
เอาละพี่ผมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเดินเร็ว
แต่แต่บันไดได้ไหมแต่บันได
เข้ามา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  โอเคโอ้
โอ
เยี่ยมเลยน้างโอ้ no
โอ
มั้นบอกว่าโต๊ะน่าจะมีประโยชน์ในการแอบ เฮ้ย มีตุ๊กตาด้วยอย่าบอกว่าต้องแอบจากมันอะ
ไม่รู้
ถ้ามันแอบได้แค่สองคนแล้วผมอะ <laughs> ถ้าผมแอบไม่ได้
พวกไอ้น้องว่าใช่แหละ
โอ้โอ้ my god อ๋อต้องค่อยๆ stealth ไปโอเค เฮ้ยวิ่งได้ด้วยเหรอไม่สนเหรอ
วิ่งเลย
โดนกิน
เชี่ยเฮ้ยแม่งเอ้ยต้องนั่งไปปะ
อ๋อเราต้องพีคเราต้องพีคเราต้องพีคดู คือตรงไหนที่มันหันหลังให้เราอ่ะมันไม่เป็นไรเว้ยมันมันไม่รู้เนี่ยแต่กูเดินได้ปกติเลยวิ่งด้วยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยกูวิ่ง
แสดงว่าตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ก็ผ่านได้เลยเพราะ
ไอไอไอตรงเมื่อกี้ที่กูพีคมาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันคือมันมองเราอยู่เว้ยเราต้องพีคไปดูเนี่ย
อ๋อ
ถ้างั้นตรงนี้เราก็ผ่านไปได้เลย
ผ่านได้แต่ตรงตรงกูห้ามมานะเนี่ยตรงนี้ผ่านไปเลย โอ๊ย
คีโม่
เจอกัน
ไอ้เหี้ยขี้โกงแล้วไอ้น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซิกแซกผ่านทุกตัวเลย
เฮ้ยไปเกตลากทิ้งหมดเลยดูดิ
ไอ้มันไปไปไป
แต่จริงก็ตามไว้ทันปีศาจ
ไอ้บูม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  ไอ้เหี้ยนี่บังน้ำเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยทำไมเสียงเพลงมันเป็นอย่างนั้นด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็นเกตมึงตัดเพลงมันก็จะ ไอ้เหี้ย โอเคเป็นลินเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการเป็นทีวีแล้วก็เกมไอ้เหี้ยเบรกโปรนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับเกมนี้มันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะนะใครที่แบบว่าเออมีเทคนิคอะไรก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะเกมนี้รับประกันได้ว่าคนที่แบบว่าชอบแบบแนว puzzle แนวแบบว่า stealth ผ่านเนี่ยน่าจะชอบอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าพวกเรานี่แก่เกินไปเลยนะขนาดใช้โปรยังแพ้เลยนะ ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันสำหรับใครพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่คลิปในทีนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย